พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อที่เก้าบันทึกว่า เพราะว่าที่นี่ประตูเปิดให้ข้าพเจ้าอย่างกว้างขวาง น่าจะเกิดผล ทั้งคนขัดขวางก็มีเป็นอันมากด้วย ข้อคิดจากพระวจนะ เมื่อพระเจ้าเปิดประตู ศัตรูก็พร้อมทำงาน หนึ่ง ที่ไหนที่มีการอวยพรจากพระเจ้าอย่างกว้างขวาง การขัดขวางจากมารซาตานก็มีมากเช่นกัน สอง การเกิดผลไม่ใช่เรื่องง่าย จะเกิดได้ต้องมีการฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค สาม มองบวกเข้าไว้ เมื่อมีการขัดขวางอยู่ตรงหน้า แสดงว่าภายหลังจะมีพระพรใหญ่ สี่ จำไว้ว่าพระเจ้าเปิดประตูบานใดแล้ว ใครก็ปิดไม่ได้ แต่ประตูบานที่มารเปิดนั้น พระองค์ทรงปิดได้ทุกบาน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ